สวัสดีห้าพันหกร้อยคน กินได้ปกติแล้วค่ะ เหมือนแม่มากเลยค่ะ พ่อแม่ทำอะไรหนู ช่วงหนึ่งถึงสามเดือนแรกจะนอนน้อยหน่อยนะคะคุณแม่ ตาเหลือง อะไรวะ แม่จอยน้องตาเหลืองนะ ไม่เหลืองนะ แต่กล้องอะมันมันแบบว่า
กล้อง กล้องมันแปลก
มันแปลกมากเลย
ไม่เหลืองครับตาใสแจ๋วเลย
แล้วสีผิว สีผิวเขาก็ทำให้แบบ
มาลูกมา
drop ลงมากเลย ดูพ่อเขาไปก่อนนะ นอน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บ ระหว่างนี้ก็ดูน้องเก่งไปก่อน น้องเก่ง อันนี้ก็เขาเพิ่งโกนผมไฟมานะคะ
มาใส่ดู
น้องตาสวยมากครับ
เนี่ยใหญ่ไปหนูเอ้ย
ใช่เหรอ
เออ แขนออกตรงรูไหนเนี่ย นี่มันชุดเด็กสามเดือนเนี่ย
พับพับพับ
เออ
อ๋อไม่ ถ้างั้น แต่ว่าใส่มาแล้ว
ขี้อะ
ไม่เปลี่ยน เย็น
แต่ถ้ามันตายในห้องน้ำวะ เอาไปเลย
ไม่รู้
ทำไมเลยเงียบไปได้นะ
แป๊บนึงลูก มันเก็บป้าเตียนเดินกล้ามอะไรเพื่อนไหม
ไม่
อืม
พ่อก็คือพ่อ
นี่พี่ด้วย ว่ากันเพื่อนเวลามันกินนมนี่ ช่วยได้ไหม
เคยเจอพี่เก่ง โอ้ย
กะก่อน
อย่าแนะนำอะไรผิดๆนะคะ
คุณพ่อหนู หนูง่วงแล้ว
จากเก่งลายพรางหน้าโหดๆเป็นคุณพ่อเบบีน่ารักไหม
แน่เลย
เห็นแล้วอยากคลอดบ้างแล้ว หนูคลอดมาสองพันแปดร้อยสามสิบกรัมเอง
หน้าเหมือน
เสร็จแล้ว
ฮิปฮอปไปเลยลูกกู
พ่อมันชอบแต่งตัวฮิปฮอปเลย
เจอตรงไหนก็
กางเกงยาวไปไม่รู้
พับเลย
จีเจ จี ขี่นี่เอง
พับขาวค่ะ
ขี่นี่เอง
ทานอะไรตอนท้องบ้าง ทานเยอะเลย
ยา
ห่อตัวด้วยนะคะ เห็นแล้วอยากได้ลูกสาว ดั้งสวยมากแม่ ใส่ถุงเท้าให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะหนาว
พลบพลบพลบ อืม
อ่าอ่าอ่า
ลงใจป่ะเบียร์
ลองเล่นเล่น
ลงเล่นเล่น
ลองเล่นเล่น
ไม่นอนมันรับมือกันเลยลงมาเล่นอ่ะ
ชุดเออ โอเวอร์ใส่ ตาแป๋วเลย ชุดไม่ได้ซื้อเองอ่ะ
จุดนี้ไปด้วย
เพื่อโตเลย
จำไม่ได้ ดีไหม
ปีแม่ก็คือ
ป้าใหม่เขาซื้อให
ก็คือ้กับกับไอ้ได้ปีหน้าเลยนะ
เห็นน้องแล้วอยากมีเพิ่มเลย
ไปลูกไป เดี๋ยวไปเข้าที่แล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะห่อตัวให้ได้นะลูกนะ มาลูกมาขึ้นมาก่อน
ไม่มันติดมือมากเลยแม่บอกโอ้มันไม่เคยลง
เตรียมตัวนะลูกนะ พ่อจะห่อตัวให้แล้วนะ พ่อจะห่อตัวแล้วนะลูก
No. ไม่ No.
เออ ทำไมสีตาแปลกๆกันหนู
อืม
แปลกไหมอะ
ไฟสีนี้
นะ
เออ มันจะมาแปลกได้ไงโหนมมันก็กินเยอะจะตาย ขี้ก็วันไม่รู้กี่รอบแล้ว
หกเจ็ดรอบแล้ว
มันถ่ายออกไปหมดแล้ว
No.
หนูว่าเนี่ยที่นางแอะแอะเนี่ยจะกินนมอีกนะ
อืม
อ้าปากอยู่อย่างนี้นะ แน่นอน
ไป
ตาเหลืองปกติหนึ่งถึงสองเดือนค่ะ
อ๋อ โอเค
แรกเกิดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอเค
ตาจะเหลือง ต้องดื่มน้ำเยอะๆ ฮะ ดื่มไม่ได้นะ
เหมือนหนอนเลยนะเนี่ย เฮ้ย เหมือนหนอนเลยนะคะ เอาขนมน้องลงมา
น้อง
เดี๋ยวจะได้หลับสักที
น้องน้องเลยนี่
คุณพ่อเลี้ยงเก่งจังเลยค่ะ
อืม
กินนม
อ่ะลูกได้เวลาแล้วลูกมา
กินนมเยอะมาก
อุ๊บ
เขากินนมเยอะมาก นวลเก็บดู
อืม
อันปิดแอน ปิดตำลี
กินลูกมัมมัม อ่ะมัมมัม อ่ะ
จมูกพุ่งมากค่ะ ตาเหลืองแนะนำเอาอาบแดด
ตายก่อนเลย
ให้ลึกอีก เออ ปึ๊บ มันจะดูดดี
ไม่วิ่งกันอ่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เดี๋ยวติดเชื้อ น้ำนมออกเยอะไหม ออกเยอะค่ะ ช่วงเช้าอุ้มโดนแดดสักหน่อยนะ แดดอุ่นตอนเช้านะคะ
แต่ก็ไม่กินน้ำเลยจ้ะกิน
ให้น้องกินนมเยอะๆ อ่านไม่ทันว่ะ ตากแดดตอนเช้า
น้องน่ารักน่าชังมาก
ไม่รู้อย่ามิ้นนะคะ เนาะ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อหมอหรือพยาบาลค่ะ ว่าไม่ให้ดื่มคนโบราณเขาให้ลูกดื่มน้ำค่ะ ล้างฝ้า แต่เขาไม่มีนะ คุณพ่อเลี้ยงเก่งมาก นมก็มี เป็นส่วนประกอบอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกินน้ำค่ะ เชื่อใครดีนะ <laughs> เออ เชื่อใครดีวะ จะเชื่อ อย่ากินเยอะ สองชั่วโมงกินทีนะ
อันนี้สามครับ
อืม
<laughs> ผมไม่เฉยหนูไม่กินแสดงว่าไม่หิวนะ เดี๋ยวเราก็หิวกันแล้วกันนะ
ไม่ไม่สะกิดสะกิดก่อน เขาจะเป็นเงี้ย เล่นตัวหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่า แบบบ้วนมาแสดงว่าไม่กิน แต่เมื่อกี้อ้าปาก
ไม่กิน
มาแต่เดี๋ยวมันมันตุ้ยออกมาเลยไปเจออะไรมันเอาลิ้นอันนี้ดันออกมา
อ่ะเดี๋ยวค่อยเอาฝาปิดไว้แล้วก็เอาสำลีชุบน้ำให้พี่หน่อย
อันนี้
แล้วร้องทำไม เชื่อหมอค่ะ
โอ้ยหนวลเอ้ยทำไมทำอะไรอย่างนี้เนี่ยพี่ก็บอกหลายรอบแล้ว เดี๋ยวก็หกจนได้ น้ำก็วางยางอยู่นี่มันก็ค่อยแง้มจะเอาสำลีออกมา
เอาจะพูด
อืม สิบขวบแล้วเนี่ย
น้องกินนมแม่ค่ะ หนูกินนมแม่นะคะ
หนาวด้วย โอ
พักแนะนำกินน้ำนะคะ
้เอา เอากิน
กินได้หลังหกเดือน พาน้องตากแดดอุ่นๆตอนเช้า พี่คลอดตอนกี่วีค สามสิบแปดวีคกับสามวันค่ะ กินนมแม่ห้ามกินน้ำนะคะ พี่เก่งอย่าดุสีนวล ใช่ค่ะ กินได้หลังหกเดือน หนึ่งถึงหกเดือนงดน้ำนะคะ เขาเถียงกันเอง เขาเถียงกันเองนะลูก กินน้ำได้หลังหกเดือนนะคะพี่จอย อุ้มเลยด้วยค่ะ แต่เขายังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้
<laughs>
หาคลอดค่ะ ไม่งอแงเลยคนเก่ง กินนมเสร็จอย่าเพิ่งเอานอน เขายังไม่กินเลยเมื่อกี้อะ ใจเย็นๆสิ เขารีวิวเก้าอี้นวดหน่อยจ้ะแม่ อันนี้เขาซื้อให้ตอนวันขึ้นบ้านใหม่ ยี่ห้ออะไรนะ เลสเตอร์
เออเลสเตอร์
เลสเตอร์ ยี่ห้อเลสเตอร์ค่ะ
แต่ตัวนี้ถ้าสมมติว่าจะซื้อตัวนี้แสนสาม แต่ก็ซื้อให้ เลสเตอร์ครับ
ไม่โกนค่ะ น้องไม่ต้องโกนผมไฟ บ้านนี้ตาเหลืองแบบนี้ค่ะ พาไปหาหมอ ได้มอบตัวหนึ่งคืน นอนตะแคงนะคะแม่หัวจะได้ทุย คุณพ่อหวีผมด้วยน่ารักจัง ตาโตมาก
<laughs>
น้องมาก
คือตัวเนี้ยยังดูไม่รู้หรอกว่า
น้องน่ารักมาก
เด็กกับหน้าตาเหมือนใคร เพราะว่าจะเปลี่ยนอีกประมาณเจ็ดแปดหน้า จะเปลี่ยนอีกเยอะมาก
เออไม่ไหวแล้ว
อ่าไม่เจอกันเลยเจ๊
เหมือนสีนวลตอนเด็กเลย ใส่บิ๊กอายเหรอลูก ตา
<laughs>
โต
โอ้โห
มาก ตาลุกวาวเลย ตาดำเยอะมาก
นี่พี่จอยจะตัวมันเรื่องมันยังไงนะ
มันกลองนี่มันทำไอตัวเรื่องไง
อืม ใช่ค่ะพอตัว
สีนวลไปไหน สีนวลอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ดวงตาเหมือนแม่กี่วันละห้าวันค่ะ